นี่ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมไอวากับไอวา Finger Boy นะครับผมก็สำหรับคลิปที่แล้วนะที่ผมได้สอนท่าเอ่อ pop shove-it ไป แล้วก็ต่อมาคลิปนี้นะครับผมเป็นท่า Ollie North Ollie South นะครับผม แล้วก็ Import นะ ซึ่งมันจะเป็นท่าต่อกันเหมือนเดิมนะครับผม Ollie North Ollie South คือการ Ollie แต่ไม่มี นิ้วใดนิ้วหนึ่งก็คือยังมีแค่นิ้วเดียวที่ติดติดอยู่กับแผ่น North ก็คือนิ้วชี้เอ่อ South ก็คือ นิ้วกลางอ่ะ อ่ะ Ollie North Ollie South นะครับ North ก็คือการเตะ Ollie ขึ้นไป โดยยกนิ้วหน้าออกให้เหลือแต่นิ้วหลัง Ollie South คือการเตะ Ollie ขึ้นไปให้เหลือแต่นิ้วหน้า นิ้วหลังยกออกแบบนี้นะครับ ซึ่งสองท่านี้นะครับผมเขาน่าจะผมคิดว่านะ ซึ่งผมเห็น อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ อ่ะ เออ นั่นแหละ มันเขานับในการเล่น เอส เค ด้วยนะครับผม ก็คือการเล่นสเก็ตเกมนั่นเองนะ Ollie North Ollie South คือการทำ Ollie เหมือนเดิมครับ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย แล้วก็จะทำให้เรา Ollie ได้ดีขึ้นอีก ถ้าเราฝึกสองท่านี้ได้ครับ ซึ่ง Ollie North มันไม่ยากเลยนะ อย่างแรกขอให้คุณ Ollie ให้ติดนิ้วให้ได้ก่อน Ollie ให้ติดนิ้วอย่างนี้ อ่า อ่ะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งถ้าเป็นแบบสเก็ตเท้าเขาจะเรียก Ollie Bone Ollie Bone คือการ Ollie ขึ้นไป แล้วก็ปาดนิ้วไปเยอะให้ท้ายมันยกแบบนี้ แล้วค่อยลง Ollie Bone อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าคุณทำ Ollie Bone กับ fingerboard ได้ ขอแค่ปึ๊บแล้วยกนิ้วหน้าออก มันก็จะเป็น Ollie North นี่เห็นไหม ง่ายแค่นี้เอง มันเหมือน ollie ขึ้นมาแล้วก็มันจะมีหนึ่งจังหวะที่เราหยุดปกติเราจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นปุ๊บแล้วหยุดกลางอากาศแล้วค่อยลงแบบนี้ เห็นไหมตูดมันก็จะยกขึ้นปุ๊บแล้วค่อยลงแบบนี้ แค่นี้ครับ ง่ายมาก ง่ายสำหรับง่ายเลย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยพลิกมือไปหน่อยนึงปกติเรา ollie ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ollie พลิกมือ ปกติปุ๊บอยู่อย่างนี้เป็น ollie bone ใช่ไหมล่ะ ollie ขึ้นมาปุ๊บแล้วยกนิ้ว แค่นั้น ยกนิ้วออกไหม อ่า อีกอย่างหนึ่ง พอตอนช่วงยกนิ้วแล้วก็ดัน ยกนิ้วแล้วก็ดันนิ้วกลางสะกิดมันลงมาแต่ไม่ได้ตบมันนะครับสะกิดมันมานิดหนึ่งนิดเดียว มันก็จะติดนิ้วหลัง จะสังเกตได้ว่าผมจะหยุดกลางอากาศทีหนึ่งปกติ ollie ขึ้นมาปุ๊บแล้วไปอย่างนี้อันนี้จะหยุดปุ๊บแล้วค่อยลงนะ หยุดปุ๊บแล้วค่อยลง แค่นั้นเองครับ นี่คือ ollie north นะครับผม ซึ่งเราก็ไปเล่นกับอุปกรณ์ได้เหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วก็ง่ายด้วยเอ๊บอ่า แล้วมันก็จะทำให้เรา เอ่อ ollie ดีขึ้นนะ ollie ได้ติดนิ้วขึ้น เพราะว่าเราจะฝึก ollie ติดนิ้วก่อนค่อยเล่น ollie north ปึ๊บอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหม ไม่ยาก ไม่ต้องทำสูงก็ได้ครับทำติดติดกับพื้นอย่างนี้ก็ได้ อ่ะถ้าถ้าถ้ามือใหม่ที่ยังแบบว่า ollie bone แล้วติดอย่างนี้ไม่ได้ ก็ง่ายๆก็คือการฝึกใช้การยกนิ้วออกแยกประสาทนะครับ ยกนิ้วออกเอานิ้วกลางกดลงมานิดนึงปึ๊บอย่างนี้แล้วค่อยลงปึ๊บเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะสังเกตได้ว่ามันจะหลุดแผ่นมันจะเป็นวืบเป็นคลื่นหน่อยแค่นี้เห็นไหมเออเราก็ใช้นิ้วกลางตบลงมาก่อนปึ๊บแล้วค่อยไปปึ๊บแล้วค่อยไปอ่าพอเริ่มทำได้ชินก็แค่ขึ้นมาทำบนกลางอากาศไงปึ๊บอ่ะอ่ะพอเราเริ่มชินจากการ ollie ตบตบแผ่นด้วยนิ้วกลางลงนี้แล้วก็ทำกลางอากาศเอ๊ะแค่นี้เห็นไหมแล้วแผ่นก็จะแบบวืบติดนิ้วดีมากนี่เองอย่าลืมนะครับ ollie north คือการ ollie แล้วก็หยุดหยุดมันแล้วก็ตบตบแผ่นลงมาหยุดตบฝึกนี้หยุดตบแล้วทำให้สูงหยุดตบลงมานี่แค่นี้วางไปเต็มๆเลยครับวางเต็มแผ่นตรงนี้ไปเลยแล้วก็ปึ๊บยกนิ้วออกมันจะแบบหลอกตาด้วยการยกนิ้วนะครับแล้วไอ้นี่มันติดของมันเองอยู่แล้วถ้า ollie bone แล้วก็ยกนิ้วนะ ollie north ง่ายๆครับมีแค่นี้นะครับผมส่วน ollie south ก็คือการยกนิ้วข้างหลังออกนิ้วหน้ายังคงอยู่นะปึ๊บแล้วก็ไปอย่างนี้อ่าเหมือนเดิมเลยปกติ ollie north ด้วยการใช้นิ้วกลางกดใช่ไหมอันนี้เราใช้นิ้วหน้ากดนี่แค่นี้นี่ทำเรียบๆกับพื้นก่อนปึ๊บ ollie ขึ้นมาปึ๊บอ่าเราก็ได้แบบการแยกประสาทด้วยเห็นไหมแล้วเราค่อยลอยๆเอาเห็นไหมแผ่นมันจะเหมือนแบบปาดไปอย่างนี้แล้วก็ค่อยลงพอเราขึ้นมาไหมเราเตะแผ่นลงปึ๊บยกนิ้วออกแผ่นจะรูดมานิดนึงปึ๊บอยู่อย่างนี้แล้วก็ลงนี่เห็นไหมเหมือนเดิมก็คืออยู่กลางอากาศนะเราพาแผ่นไปอย่างนี้ปึ๊บไปอย่างนี้อยู่แล้วทีนี้พอขึ้นมาปึ๊บเรานิ้วออกแล้วก็ลงเอ๊ะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนเดิมครับมันใช้การแบบกดแผ่นลงมาเพื่อให้มันติดนิ้วเห็นไหมปึ๊บแค่นี้แค่นี้ครับไม่ยากและทีนี้เราก็จะคุมเรียกว่าอะไรแยกประสาทนิ้วหน้านิ้วหลังได้แหละแบบเราจะพลิกเราจะเล่นท่าอะไรก็ได้แล้วนะนี่เห็นไหมเริ่มจากเตี้ยๆก่อนแล้วแล้วค่อยให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนี่แค่นี้ครับเตะปุ๊บเตะแป๊กเตะแป๊กดันนิ้วชี้ไปยกนิ้วกลางออกไปปุ๊บเอา ollie ขึ้นมาปุ๊บนะยกนิ้วกลางออกดันนิ้วชี้ไปข้างหน้าแค่นี้ ollie เสาโคตรง่ายเลยถ้าคุณทำ ollie ได้นะบอกบอกแล้วว่าทุกทุกครั้งนะครับในคลิปผมจะย้ำเสมอว่าทำ basic ให้แน่นๆนะแล้วคุณจะไปต่อท่าอื่นได้แบบชิวๆ ollie north แบบปึ๊บ ollie south นี่แค่นี้ไม่มีอะไรยากเลย ก็ถ้า ollie bone ได้ก็น่าจะดี เพราะว่ามันจะทำได้แบบมันจะคุมได้ครับการพลิกข้อมืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอคุณทำ ollie north กับ ollie south ได้แล้วครับท่าต่อไปที่ผมแนะนำก็คือ import นะครับ impossible นะครับผม ซึ่งในสเก็ตเท้าจะเป็นการเตะขึ้นมาครับ แล้วก็หมุน หมุนไปที่นิ้วหลังอย่างนี้ แล้วก็ลงมา แต่อันนี้มันจะเป็นการแบบพลิกพลิกม้วนนี้ ตีลังกาไปเลย พอเราทำ ollie north ollie south ได้แล้วก็เริ่มแยกนิ้วชี้นิ้วหลังได้แล้ว ทีนี้ก็ ollie ปุ๊บแล้วยกนิ้วหน้าออกอ่าก็คือการใช้ basic ของ ollie north นะครับผม ยกนิ้วหน้าออกแล้วให้มันหมุน แค่นี้ มีแค่นี้เอง แรกแรกแรกๆที่จะฝึก import ได้นะ ผมแนะนำให้ทำแบบใช้นิ้วก่อนอ่าใช้นิ้วเคาะมันลงไปปุ๊บ แล้วให้แผ่นมันหมุนตีลังกากลับหลังไปอย่างนี้ โดยใช้นิ้วกลางนิ้วเดียวนะครับผม หมุนไปก่อน ให้เรารู้จังหวะการควงของนิ้ว อ่ะประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ อ่า เราจะเริ่มรู้แล้วว่ามันควงนี้นะ แผ่นที่สองก็ลองดูปุ๊บระวางอย่างนี้ป๊อปแผ่น เอานิ้วหลบปุ๊บ แล้วช้อนมันขึ้นมาก่อน อ่า ให้มันรู้จังหวะก่อนนะ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมแผ่นมันจะชอบ flip เองนะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆ แต่ก็ได้ครับ ไม่ยาก เอ๊ะประมาณนี้ ก็เขาเรียกว่าอะไร มันคือ basic ของการ ollie กับการ ollie ollie north ก็คือการยกนิ้วออก เห็นไหม ปกติก็คือเรายกนิ้วอย่างนี้ ollie north เป็นการ ollie ขึ้นมา ยกนิ้วเนาะ ยกนิ้วออก ส่วน import ก็ปึ๊บเตะ เห็นไหม เราก็ต้องยกนิ้วยกนิ้วหนี เพื่อให้แผ่นมันหมุน ถ้า ถ้าเราไม่ยกนิ้วหนีแผ่น ถ้าเราไม่ยกนิ้วชี้หนีอย่างเงี้ย แผ่นมันก็จะไม่หมุน ถูกปะแค่นั้นเองครับ ไม่ยาก อืม แต่ถ้าเกิดว่ามันยังฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันยังไม่ได้นะ ผมแนะนำให้ทำด้าน fakie เพราะมันจะง่ายกว่า ทุกท่าเลยนะ ผมคิดว่านะ ไถ fakie กับหลังมันจะง่ายกว่า เพราะมันจะติดนิ้วอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ อ่า เห็นไหม ซึ่งการ ollie north ollie south ก็เหมือนกันนะ fakie ก็ทำได้นะครับ ลองไปฝึกกันดู อ่า และสำหรับ import เหมือนเดิม ก็ด้าน fakie ที่บอกมันจะง่ายกว่าคือการมันจะส่งแผ่นไปพอแป๊กขึ้นมาแล้วแผ่นมันแทบจะหมุนอย่างนี้แล้ว เราแค่ยกนิ้วหน้าออกปึ๊บแล้วก็หมุนปึ๊บแล้วก็หมุนอ่ะแค่นี้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งยังมีการ import มีหลายวิธีมาก แต่หลักๆก็คือการใช้ ollie north ollie south นะครับ คือการ fakie ไป แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร pop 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 แล้วหงายมือช่วยปึ๊บอ้าวป๊อปขึ้นมาแป๊กมาครับหงายมือเอานิ้วหน้าออกปึ๊บมันก็จะหมุนแล้วเราก็พลิกนิ้วกลับมารับเห็นไหมปึ๊บพลิกพลิกไปปึ๊บมันฮะ อ่ะ นี่ก็ fakie ไปแล้วก็พลิกพลิกพลิกเหมือนตอนที่เราแบบทำ ollie ครับปกติแรกๆที่เราฝึก ollie แบบนี้ใช่ไหมงัดมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้งัดปุ๊บแล้วก็เอานิ้วหน้าออกแล้วก็ปล่อยมันลงปุ๊บเห็นไหมผมจะพลิกข้อมือมาอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมปุ๊บแล้วก็พลิกกลับแค่นั้น แล้วก็พลิกกลับแหม ง่ายๆครับ นี่แล้วเราก็ลองไปฝึกแบบด้านธรรมดาด้านนู้นด้านนี้ด้านธรรมดาเหมือนกันแล้วก็ไถมาก็พลิกไปก่อนก็ได้ครับแล้วก็เอาค่อยลงแบบนี้ ไถมา แล้วก็ลงอ่ะแบบนี้ Import นะครับมันง่ายถ้าคุณมี basic พื้นฐานนะ Ollie North Ollie South แหมแค่นี้ปึ๊บปึ๊บเอา ปึ๊บแล้วก็ลงมาเป็นไงไม่ยากเลย ง่ายๆนะครับส่วน เออเรายกนิ้วหน้าออกได้ใช่ไหมก็มีอีกท่าหนึ่ง อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็ไม่หน่อยครับยากขึ้นกว่าประมาณสองเท่านะก็คือ import front finger อ่ะปกติเราใช้นิ้วหลังหมุน front finger คือการ เอ่อหมุนด้วยนิ้วหน้าอ่ะให้มันหมุนนิ้วหน้าอ่ะ แต่ basic มันก็คือการ ollie south นะครับผมด้วยการยกนิ้วกลางออก เรา ollie ขึ้นมาเหมือนเดิมปุ๊บใช้นิ้วหน้ากดไปยกนิ้วกลางออกแล้วก็ เหมือนเดิมฝึกควงนิ้วไปอย่างนี้ปึ๊บให้แผ่นมันหมุนแล้วค่อยลงเราอาจจะต้องฝึก ให้รู้แบบจังหวะว่าหมุนเป็นยังไงก่อนนะโดยการใช้นิ้วหน้านิ้วหน้าจิ้มจิ้ม อ่า back ครับปกติ back แล้วแพ็กอย่างนี้ใช่ไหมเราใช้กระตบปุ๊บแล้วก็ช้อนขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ช้อนกลับหลังปุ๊บให้มันหมุนอย่างนี้อ่า ประมาณนี้ลองฝึกไปก่อนปุ๊บหมุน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  นี่อารมณ์ประมาณนี้ก็จะรู้แล้วอ๋อ ตอนควงเป็นอย่างนี้เองนี่อย่างนี้ อ่ะเราก็มารวมกันกับอะไรนะ ollie south อ่ะมารวมกันกับ ollie south ollie south คือการปุ๊บใช้นิ้วหน้ากดลงยกนิ้วกลางขึ้นใช่ไหมมันจะเหลือพื้นที่ให้หมุนแล้วเราเอามารวมกันโดยการ ollie south ขึ้นมาครับแล้วก็กดนิ้วหน้าลงเหมือนที่ทำกับพื้นแบบนี้อ่ะ อ่ะเหมือนที่กดนิ้วหน้าลงแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างนะมันจะ เหมือนเดิมถ้า import เออ import ใช้การ เอียงมือช่วยอย่างนี้แล้วค่อยลงอันนี้ก็เหมือนกันครับ มันจะใช้การแบบพลิกพลิกพลิกข้อมือไปข้างหน้าหน่อยแต่ด้านนี้จะไม่ค่อยถนัดนะพลิกข้อมือยกนิ้วออกแล้วก็ควงแล้วก็ลงอ่ากลับมาลงแบบนี้มันก็จะไม่ลงอย่างนี้ อ่ะนี่ครับเห็นไหม ollie ขึ้นไปแล้วก็ยกนิ้วหน้าออกแล้วก็ลงแค่นั้นเอียงมือไปนิดนึง นี่แค่นี้เองง่ายๆครับถ้าคุณทำ เอ่อ ollie north ollie south ได้อ่านี่มันยังค้างอยู่เลย นั่นแหละครับมันอยู่ที่จังหวะการ การหมุนก็คือ มันไม่ได้ใช้นิ้วโค้งอย่างนี้นะแต่มันใช้ข้อมือแข็งๆเข้าไว้นิดเดียว อ่า ลองฝึกกันดูนะครับสำหรับ ollie อะไรวะ กับท่า import front finger นะเหมือนเดิมครับ ใช้ oilly north oilly south แค่นั้น แล้วก็อะไรอีกนะ เอ่อ ด้าน fakie ก็ทำได้นะครับ ก็จะเรียกว่า fakie น่าจะเรียกว่า fakie front finger import เหมือนเดิม ชื่อจะยาวหน่อยนะอ่านะครับ fakie ก็จะประมาณนี้คล้ายๆกัน แค่ไถหน้าไถหลังนะ ยังไงก็ลองฝึก ollie north ollie south ให้ได้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยท่า import นะ ไม่ยากนะ ก็เราก็สามารถไปเล่นกับอุปกรณ์ได้เหมือนเดิมเลย ก็คือท่า basic ที่เคยสอนไปในคลิป Slide and Grind นะครับผม ก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมสำหรับ Import มันก็จะมีแค่นี้นะครับ ถ้าคุณทำ Ollie North Ollie South ได้แล้ว อ่า พอเริ่มทำได้แล้ว เราจะเริ่มทุเราจะเริ่มแยกประสาทนิ้วหน้านิ้วหลังได้แล้ว เพราะเราสามารถควงได้อะไรได้แล้ว และยังจะแบบ pop toe whip ได้แล้ว Front side back side ได้แล้ว ท่าต่อไปที่ผมจะสอนในคลิปถัดไปก็คือ Varial Flip อ่า Varial Flip นะครับ Varial Flip ก็จะง่าย ง่าย คิดว่าง่ายนะ เพราะว่าเราควบคุมนิ้วได้แล้ว แล้วก็ Varial Flip มันจะง่ายกว่า Kick Flip เพราะว่าเวลาเราเริ่ม Kick Flip อะเราจะเขาเรียกว่าอะไรอะชอบสะบัด ชอบควักนิ้วหลังอ่ะมันจะติดจะติด Varial เองโดยอัตโนมัติ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ซึ่งก็ถ้าได้ถ้าควบคุมนิ้วได้แล้ว ท่าที่แนะนำต่อไปก็คือ Varial Flip แล้วก็ three sixty Flip นะครับผม ผมจะมาสอนอยู่ในคลิปเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นท่าต่อเนื่องกัน ก็เดี๋ยวยังไงลองติดตามในคลิปต่อไปดูนะครับว่า Varial Flip กับ three sixty Flip นะครับ เทคนิคมีอะไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Ollie North Ollie South แล้วก็ Import นะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับ เทคนิคมีอยู่แค่นี้นะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
Swagger, she the fucking
ขอบใจนะ